สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการขึ้นเตียงกระดาษนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนของหัวเตียงนะครับ ก็จะใช้สองชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นเตียงนะครับ ซ้ายขวาก็สองชิ้นนะครับ แล้วนี้ส่วนจะเป็นไส้ ไส้ที่เอาไว้เสียบเข้ากับเตียงนะครับ ก็ใช้อย่างละสิบหกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการขึ้นรูปให้ดูนะครับขั้นแรกเบื้องต้นนำไส้นะครับ เสียบ สี่แผ่นไส้ยาวนะครับสี่ชิ้นเสียบ เข้าเป็นเพื่อยึดส่วนหัวไว้ก่อน ส่วนหัวใช้สามชิ้นนะครับ โดยส่วนตัวไส้ยาวจะใช้สี่ชิ้นนะครับ ไส้สั้นนะครับ เราจะใส่ทั้งหมด ห้าชิ้นนะครับ โดยไส้สั้น จะใช้ สามแผ่นประกบนะครับ ไส้ยาวจะใช้สี่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วจะได้รูปแบบ รูปแบบที่เห็นนะครับ เพื่อเป็นฐานมัน ต่อไปเราก็จะนำด้านไส้ยาวนะครับ หลังจากแกนกลางเราใช้สี่แล้วส่วนที่เหลือไส้ยาวเนี่ยเราจะเสียบตามเข้าไปอีกแต่ครั้งนี้จะใช้เป็นสามแผ่นนะครับไส้ยาว เสียบจนครบอีก สี่ชิ้นนะครับหากเราเสียบครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นของตัวฐานของเตียงต่อไปเราจะขึ้นรูปหัวเตียงนะครับ โดยที่จะเป็นของแผ่นเล็ก เราจะมาเสียบเข้ากับ ตัวฐานที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับโดยเสียบให้มันเข้าล็อง เข้าไปทั้งหมดห้าจุดนะครับเดี๋ยวเราจะพับเสาต้นที่สองต้นที่สี่ พับลงมานะครับ หลังจากพับแล้วเราก็เสียบแผ่นไส้ เข้าไปนะครับแล้วเราก็นำแผ่นของหัวเตียง สอดเข้าไปนะครับเหมือนท้ายเตียง แล้วก็พับขึ้นรูปมา เสียบเข้าอีกทีนึง ครับ ต่อไปปลายเตียงนะครับเราจะใช้แผ่นไส้อันเล็กสุดนะครับสองแผ่นเสียบเข้าไป ในช่องด้านบน ของท้ายเตียงนะครับเราก็จะยกฐานขึ้นนะครับแล้วก็เอา สอดเข้าไปนะครับ อ่าครับแล้วก็จากนั้นมาประกบ ที่เหลือนะครับมาประกบ เพื่อเสียบล็อกเข้าไปอีกอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นท้ายเตียงนะครับ ส่วนสุดท้ายของด้านของพื้นเตียงนะครับเราก็นำแผ่นใหญ่มาแล้วก็ยกเตียงขึ้นเพื่อเสียบ ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้าย เสียบแล้วเราก็พับ ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นฐานปูรอง แยกส่วนตรงกลางออกนะครับ แยกสอง เสียบเข้าไป ในส่วนของพื้นเตียงนะครับสองแผ่นแผ่นแรกเราใส่ไปแล้วนี้แผ่นที่สอง เราก็ทำการยกเตียงก่อนเพื่อให้สอด ให้ได้เข้ากับช่อง หลักสอดก็ กดลงไปนะแล้วเราก็พับที่เหลือ เพื่อมาประกบ เสียบตรงช่องตรงกลางซึ่งช่องตรงกลางไส้ยาวที่เรา แบ่งสี่ไว้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองเพื่อเสียบเข้าไป ก็จะประกอบกันเป็นรูปเตียงเรียบร้อยนะครับ